นี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะใน Minecraft กัน หนึ่งวันนั่นเอง เก็บดอกไม้ก่อนดูว่า เพื่อนนี่มันสวยมาก สวยสวยสวยมาบ้านพ่อมันเนี่ย สวยมากเลย อืมสวยเก็บให้หมดเก็บให้หมดร้อนเลย อืม เก็บเงินตันเลยทีดีวะเนี่ย โอเคเราก็มีไม้อยู่เนาะ เออนั้นเราจะไม่ใช้เนาะ แค่ไม้กับไฟ อืมก็เราก็เสร็จแล้วนะโอเค เออเอองั้นเออ เก็บไป ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บดอกไม้สีเหลืองไม่งั้นขี้เลย อืมไปหา ดีว่ะงั้นมีดอกไม้สีชมพูด้วย สาวชอบสีนี้ เก็บให้หมดเก็บเก็บไม่ ทราบเลยนะเดี๋ยวเราจะช่วยดูว่าดอกไม้สีชมพูทำอะไรได้บ้างนั่นกับดอกไม้สีแดง ผู้คนอาจจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มั่งนะ เว้ยเว้ยเว้ยไปตั้งซะงั้น นี่มันจะเก็บเจ็ดดอก ถ้าคุณตั้งเยอะมากมากมากมันจะกลายเป็นมากมากมากเลยนะ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวคุณตั้งแบบนี้ ตั้ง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  ตั้งมากมาก มันก็ให้มากมากสำหรับคุณ ให้เองนะโอเค เก็บเก็บดู ดู ได้เจ็ดแล้วว่ะ เออแล้วเดี๋ยวยังสิบสามเลยนะทุกคน อืม ดอกไม้นี่ก็คือเวลาตั้งนะมันจะ โอ้โหไม่ยอด ถึงยี่สิบได้ไงวะ คนอาจจะงงเพราะว่า มันถึงยี่สิบ เดี๋ยวเอง นี้ เนี่ยสามสิบอ่ะ โอเค แล้วก็ ไปสร้างบ้านเนี่ย เอ้ยแกแกจะหนีไปไหน คาเกะคาเกะก่อนทุกคน เอ้ยเอ้ย จะหนีไปไหนเนี่ยอ้าวข้าไม่เดิน ดุยอ้าว มองหน้าหาเรื่องเหรอฮะหนีไปไหนฮะ หนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน โดมตายดีเว้ยไอ้หนู ไอ้แกะแม่งติดต้นไม้เนี่ย ไอ้เก เออแตะครับ แกะแตะ อืม ซากิโด ซากิโด โต๊ะครับหน่อย เราต้องการที่นอนต้องใช้ สามารถแอป ก็จะได้หินเนาะแต่เรา อย่าเอาในนี้นะทุกคน มันไม่ดีเข้าใจไหมมันจะ เป็นการนอกเรื่องนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนอย่าให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ โอ้นั่นนี่เจออีกแหละ เห็นไหมมันจะโชคดีถ้าเราไม่เปลี่ยนสี ถ้าเรา นั่นถ้าเราทำแบบนู้นมันก็ไม่โชคดีนะเจอดอกไม้ชอบมากเลยชอบดอกไม้นี่มาก เย่ พอเดินไปเราก็เจออีกอันไหนอันไหน บอกแล้วนะว่าจะทำแบบแบบมันเป็นสิ่งที่ดี โอ้ โอ้ได้ดอกไม้แบบใหม่ด้วยทุกคน โอเคเก็บไป อืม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 ไปที่แหละดอกไม้ โอ้แม่ยอดเดี๋ยวค่อยเอาไปตกแต่งบ้านดีกว่าเนาะ นี่ทีนี้เจอเยอะด้วยเหรอ สิ ไม่เคยเจอสินะ โอ้ยยังมีอีกวะไอ้เหี้ย ใครเจอเจอดอกไม้นี่ก็บอกด้วยนะครับผมเจอเจอดอกกุหลาบนี่แล้วตกต้นไม้ทุกตาเลย โอ้โหโอ้โหแมงเข้ามาแมงก็มีเยอะเลย หิวแล้วอะไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินเลย อืมเก็บดอกไม้แป๊บ อืมหิวมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยว หิวเว้ย ดอกไม้โคตรเยอะเลยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไม่มี เล่นหลีกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปฆ่าหมูแบบ อยากกินหมู หมูกุ๊กกิ๊ นั่นไงเจอเจอเหล็กแล้วจึ๊บอืม แล้วก็เก็บนะครับผม อืมฆ่าหมูให้เสร็จก่อน เพื่อเก็บเบอร์ บายทุกคน